คุณผู้ชมคะทริปนี้ปิงปองยังอยู่ที่เกาะช้างค่ะทริปที่แล้วปองได้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เกาะช้างจังหวัดตราดกัน สนุกมากๆ ปองได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักจุดเช็คอินใหม่นั่นก็คือร้านอาหารเลอเจ้าจอม ที่สุดของร้านอาหารบนเกาะช้าง แล้วก็ได้พาไปทำกิจกรรมสนุกๆกับปางช้างไก่แบ้มีชัย ได้เล่นน้ำกับน้องช้างสนุกมากๆค่ะ และทริปนี้ปองก็มีรีสอร์ทติดทะเลสวยๆที่สามารถเดินลับลมทะเลดื่มด่ำกับอาหารสุดโรแมนติกริมทะเล ถ่ายรูปสวยๆกับชิงช้าไม้ แบบที่ปองกำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ สวยไหมคะ ปองไม่ได้สวยแค่บนบกนะคะคุณผู้ชมในน้ำปองก็สวยค่ะ ไม่เชื่อเนี่ยไปดูกันเลยค่ะไม่รู้ว่าจะสวยถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่า แต่ที่ปองรู้คือน้ำทะเลที่เกาะช้างใสมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าที่นี่คือรีสอร์ทอะไร งั้นเราไปทำความรู้จักกับรีสอร์ทนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวกันป่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปหลงรักเมืองไทยกันมากขึ้นนะคะ และทริปนี้ตามสัญญายังอยู่กันที่เกาะช้าง เพราะว่าทริปนี้เนี่ยจะมารีวิวห้องพักสวยๆที่เกาะช้างกันค่ะ และตอนนี้คนสวยที่ยืนอยู่ข้างปิงปองนั่นก็คือพี่จู
สวัสดีค่ะ
น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครจำพี่จูนได้นะคะ เราเจอพี่จูนที่เกาะเสม็ด
ใช่ค่ะ
นะคะเกาะเสม็ดทริปนี้เราเลยจะมารีวิวโรงแรมที่เป็นโรงแรมในเครือแกรนด์วิวกรุ๊ปทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือเกาะช้างแกรนด์วิวกรุ๊ปรีสอร์ทค่ะ พร้อมไหมคะพี่จูน
ค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนดีกว่าว่าพี่จูนเนี่ยจะพาปิงปองไปดูอะไรบ้าง
ค่ะ ก็วันนี้ที่นี่มีทั้งหมด สิบเอ็ด room type ห้องค่อนข้างหลากหลาย เดี๋ยวจูนจะพาดูห้องตัวอย่างประมาณ
อ่า
สี่ room type แล้วกันเนาะ
อ่า ให้ดูแบบเป็น example ถ้าอยากดูเยอะกว่านี้ก็ต้องมาเองแล้วแหละใช่ไหมอ่ะโอเคพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยไปค่ะ
เลยค่ะ
พี่จูนตื่นเต้นอีก
อ่ะ ตรงนี้ reception เรานะคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยทำไม reception สวยจังเลยคะคุณผู้ชม สวยอย่างนี้ทุกวันไหมคะอ๋อสวยอย่างนี้ทุกวันขอจองประมาณแบบหนึ่งร้อยห้องค่ะแบบพอดีเดี๋ยววันนี้จะถูกหวย
<laughs>
อ๋อโอเคได้ค่ะ
เมาแผง
<laughs> น้องได้ค่ะ โอเค โอนมาจำต้องการยืมสักร้อยได้ไหมเนี่ยยืมตรงนี้ก่อนหนึ่งร้อยบาท คุณผู้ชมคะเกาะช้างแกรนด์วิวรีสอร์ทเป็นที่พักริมทะเลเกาะช้างที่ตั้งอยู่บนหาดทรายขาว สังเกตง่ายๆนะคะ อยู่ตรงข้ามแมคโครเลยค่ะ การเดินทางก็แสนจะสะดวกสบาย เพราะว่าห่างจากท่าเรือเนี่ยประมาณ สิบ นาทีเท่านั้น บรรยากาศภายในรีสอร์ทก็ร่มรื่นมากๆ เต็มไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน มีสระน้ำขนาดใหญ่ มีฟิตเนสส่วนตัว อาหารเช้าแบบนานาชาติ มีห้องพักให้เลือกมากกว่า เจ็ด แบบ จะมากันเป็นครอบครัว แก๊งเพื่อน คู่รัก เกาะช้างแกรนด์วิวรีสอร์ทก็ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนค่ะ และที่สำคัญรีสอร์ทแห่งนี้ยังมีจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุด พูดมาขนาดนี้แล้วเราไปดูห้องพักกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีแบบไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ไปดูกัน
โอเค อุ๊ยคุณผู้ชมนี่ห้องแรกนะ อุ้ยลายเขาสวยมาก
ห้องนี้จะเป็น Garden Villa ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นวิลล่าหลังเล็กๆค่ะ ของเรามีอยู่แค่ ห้า หลัง
อา
ก็เป็นส่วนตัวเป็นบังกะโลค่ะ สไต อ่า ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น
เราจะได้วิวเป็นแบบวิวสวนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบได้ความเป็นส่วนตัวทุกคนไม่ติดกับใครเลย
ใช่ค่ะ
แล้วราคาล่ะคะ ถ้ามาแบบวันธรรมดา
ราคา ถ้าวันธรรมดาก็เริ่มต้นที่ สองพัน บาทค่ะ
สองพัน บาทนะคะแต่ถ้ามาเป็นแบบศุกร์เสาร์วันหยุดนักขัตฤกษ์
ใช่ค่ะ ใช่ ก็แล้วแต่ช่วงค่ะ อาจจะมีปรับเปลี่ยนราคานิดหน่อย
อา มีมีโปรให้ไหม
อ่า ช่วงช่วงนี้จะเป็นโพรโมชัน
แฟนๆรายการ
ถ้าจองผ่านหน้าเว็บไซต์เรา หรือว่าผ่านทางเฟซบุ๊ก
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีโพรโมชัน มีแพ็กเกจหลักต่าง
เยอะเลย
ๆ ให้เลือกเลย ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
อาจจะรวมอาหาร รวมทริปดำน้ำ แล้วก็มี Get Back คูปองที่เป็น เป็นคูปองแทนเงินสดให้ลูกค้ามาใช้ที่โรงแรมด้วย
อ๋อ อุ๊ยดี สองพัน เองถูกแล้วก็คุ้มเพราะว่าได้ห้องใหญ่มากเป็นส่วนตัวมากทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เราไปห้องต่อไปกันดีกว่าห้องนี้สวยมาก
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่ต้องการห้องใหญ่ขึ้นกว่าห้อง Garden Villa เนี่ยเขาก็มีบังกะโลเป็นหลังๆ ไว้บริการอีกหลายหลังเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเตียงเดี่ยว เตียงคู่ วิวใกล้สระว่ายน้ำหรือจะเป็นวิวธรรมชาติ ที่นี่ก็มีหมดค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูห้องแบบต่อไป อีกหนึ่ง signature ของโรงแรมนี้ นั่นก็คืออาหารค่ะ แล้วตอนนี้อาหารก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เราไปชิมอาหารพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะขอพักเบรกจากการเดินดูห้องมาหาของอร่อยๆทานกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าที่นี่นะเขาขึ้นชื่อมากเรื่องของอาหารและตอนนี้เราก็อยู่กับสาวสวยอีกหนึ่งท่านสวัสดีพี่ต้อยค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ต้อยนะคะโอเค
ค่ะ
ให้พี่ต้อยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ พี่ต้อยนะคะ เป็นเจ้าของของ แกรนด์วิวกรุ๊ปรีสอร์ท
แต่ก่อนที่จะไปดูความสนุกกันต่อนะคะ เราขออนุญาตมาทานอาหารอร่อยๆกันก่อน เพราะว่าได้ข่าวว่าที่นี่ยังแบบห้องอาหารเพิ่งเปิดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เมนูหลายๆอย่างนะคะ ยังแบบว่าเพิ่งคลอดออกมา ใช้คำนี้ได้ไหมคะพี่ต้อย
ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ
เพิ่งคลอดออกมาเลย ถ้าอย่างนั้นค่ะ เรามาเริ่มเลยดีกว่าค่ะ พี่ต้อยคะเราจะแนะนำเมนูไหนก่อนดีคะ
ปลาหมึกน้ำดำเป็นสัญลักษณ์ของคนเกาะช้างและจังหวัดตราด
ค่ะ อ่า
มันจะออกรสชาติหอมหวานนะคะแกงป่า
อ่า
ซึ่งน้ำพริกเนี่ยจะไม่เหมือนที่กรุงเทพของจันทบุรีของตราดเนี่ยจะมีน้ำพริกเฉพาะการของเขา เมนูนี้เป็นสัญลักษณ์ของแกรนด์วิวกรุ๊ปรีสอร์ทพี่เนี่ยเป็นคนระยองและไปมีบ้านอยู่เชียงราย
อ๋อ
ลูกชายก็เลยชอบข้าวซอย
โอ้เป็นสูตรคุณแม่อย่างนี้อ๋อ
ใช่ใช่เออวัตถุดิบเนี่ยทุกอย่างนะคะมาจากเชียงรายล้วนๆเลย
ค่ะ
สัญลักษณ์ของแกรนด์วิวเหมือนกันคือผัดไทยกุ้ง
อืม
ผัดไทยกุ้งเนี่ยใครมาไม่ลองไม่ชิมเนี่ยไม่ถึงแกรนด์วิวอร่อยมากค่ะ
อา มาต่อกันที่เซตซีฟู้ดที่ปิงปองรอคอยค่ะคุณผู้ชม
จานแรกคือปลาอินทรีสดราดซอสปลาหมึกหอมทอดกระเทียมพริกไทย กุ้งกระเทียมพริกไทย
ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วย อันนี้เป็นไฮไลท์ของ
ค่ะ ตัวนี้
ของที่นี่เหมือนกันเรื่องกุ้งก็คือกุ้งมะขามก็ราดด้วยซอสมะขามจะออกเปรี้ยวหวานหน่อย
ค่ะ ค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วค่ะ เราอย่าเสียเวลาเดี๋ยวเราเอาอาหารทั้งหมดกลับมาแล้วมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนเลย อันนี้ต้องก่อนเลยอ
ต้องก่อนเลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
อร่อยมากหอมมาก
อืมคุณผู้ชมดิฉันกินข้าวนิดเดียวปลาหมึกเยอะๆ
ใช่ไหม
อืมกรอบมาก อร่อยค่ะ ก็คือเป็นรสชาติ signature ของทางนี้
ใช่
อืม
ต้องต้องรู้วิธีต้มด้วย และน้ำเขาน้ำเขาจะหอมหน่อยๆ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะอาหารที่นี่อร่อยมากหมึกแบบคือกรอบเด้งมากนะ recommend ทุกเมนูอร่อยทุกเมนูค่ะเดี๋ยวให้พี่ต้อยฝากหน่อยละกันว่าในเครือของ
ใช่ใช่
Grand View Group Resort เนี่ยเรามีที่ไหนบ้าง
ค่ะ ก็ขอฝากแกรนด์วิวกรุ๊ปรีสอร์ทนะคะ ก็มีเอ่อรีสอร์ทอยู่ทั้งหมด สี่ แห่ง แห่งแรกคือที่นี่นะคะเกาะช้างแกรนด์วิวรีสอร์ทเป็นหาดทรายที่สวยน้ำใส แล้วก็เที่ยวได้ทุกเดือน อีก สาม แห่งก็คือที่เกาะเสม็ด เกาะเสม็ดอยู่หาดทรายแก้ว อ่าวลุงหวังก็คืออ่าวช่อแกรนด์วิวรีสอร์ทอันนั้นเป็นส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่มีลูกมีคนแก่นะคะและชอบความความเงียบ
Private
แล้วก็ที่ Tropical คือติดกัน อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นส่วนตัวเป็น private จริงๆ ส่วนที่นี่นะคะเกาะช้างเนี่ยเราเพิ่งเปิด เย็นๆเนี่ยจะมีคนมาดูพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็จะมีเพลงฟังเบาๆ เราเอาคุณภาพเป็นเกณฑ์ให้ความสุขของลูกค้าเป็นเกณฑ์นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ที่อยู่ทุกอย่างจะอยู่
ข้างล่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวทีมงานขึ้นให้นะคะ
ข้างล่างนี้นะคะ นะคะ
แนะนำให้มาเลยนะคะ อาหารอร่อยบรรยากาศที่พักดีค่ะ แล้วก็เจ้าของน่ารักนี
ค่ะขอบคุณค่ะ
่ เอาละตอนนี้เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันต่อก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับความสนุกกันค่
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ขอเวลาไปชิมอาหารให้ครบทุกเมนูก่อนนะคะ เพราะว่าอาหารที่วางอยู่ด้านหน้าปองเนี่ยเยอะมากๆ เอาเป็นว่าใครอยากกินอาหารเหมือนปองแบบนี้ ปองขึ้นช่องทางการติดต่อของรีสอร์ทไว้ให้นะคะ inbox มาสอบถามกันได้เลย เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วเราได้ดูห้องการ์เด้นวิลล่ากับบ้านหลังแบบบังกะโลกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อ มันเป็น continue room เหรอคะโห
เป็นสองห้องนอนค่ะ
ก็คือถ้าจองก็คือต้องจองทั้งสองห้องเลยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโหอีนี่มีแบบที่นั่งเล่นด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชม ห้องนี้ใหญ่มาก หนูนอนห้องนี้ได้ไหม
<chuckles> ได้เลยค่ะ <chuckles>
อ่ะ อ้อนแล้วหนึ่งนะจ๊ะ ถามพี่จูนก่อนเลยว่าความพิเศษของ Family ก็คือสองห้องเนี้ย คือยังไงบ้างคะ
ก็ตัวนี้เป็น สอง ห้องนอนอย่างที่เราเห็นนะคะ ทะลุหากัน ก็พักได้ สี่ ท่านค่ะ มีระเบียงหน้าบ้านอยู่ติดทะเลเลย เห็นวิวทะเลชัดเจน
แต่ว่าห้องเนี้ยพิเศษนะ มีแค่สองห้องในในบนรีสอร์ทของเราเท่านั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นแบบ sea view เลย ติดทะเลกระโดดลงทะเลไม่ได้หัวแตกนะมีก้อนหินล้อเล่นนะคะ
ค่ะ
ห้องนี้สมกับความอลังการราคาค่ะ
ราคาตัวนี้ถ้าเป็นวันธรรมดาก็เริ่มที่ประมาณ สี่พัน ค่ะ
อ๋อจริงๆถ้าซอยก็เหลือห้องละสองพันเองเนาะ
ใช่ค่ะราคาไม่สูงมากค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าวันเสาร์ของเราอะไม่ได้คิดแตกต่าง เราจะคิดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะใช่
อ๋อเหรอ
วันธรรมดาวันเสาร์ราคาเท่ากันเลย
แล้วถ้าเป็น long high weekend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงั้นแหละค่ะ ถึงจะมีเพิ่มเติมนิดหน่อย
อ๋อ ถ้าเป็นวันหยุดยาวนะ ก็จะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยแต่สี่พันนี่มันถูกมากได้ห้องขนาดนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ วิวทะเลเลย <chuckles>
วิวแบบติดทะเลเลยอะนี่สองห้องแล้วนะ เดี๋ยวไปดูต่อกันอีกหนึ่งห้อง ความพิเศษของห้องนี้ชื่อห้องว่า
ตัวนี้จะเป็น Deluxe Poolside Villa Sea View ค่ะ
โอ้โห ยาวมาก
ใช่ <chuckles>
deluxe แล้วนะ แล้วยังเป็นแบบ poolside ก็คือมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างๆ
ค่ะ ใช
แล้วก็
่
sea view เป็น วิวแบบว่าต้นมะพร้าวทะเลอะไรแบบนี้ด้วยนะเดินลงไปแบบติดชายหาดเลย
Sea View ด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเป็น sea view อ่ะความพิเศษก่อน ความพิเศษของห้องนี้ก่อน
ตัวนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ Pool Villa เป็นตัว Poolside ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ข้าง
ค่ะ
ๆ ห้อง แล้วก็ Sea View ก็คือเห็นวิวทะเลเลยจากห้องพัก
อ๋อ
ห้องนี้จริง ๆ มันมีสไตล์คล้าย ๆ นี้หลายห้อง แต่ห้องนี้มันมีความพิเศษนิดหนึ่ง คือมันมีอ่างจากุซซี่ของตัวเองอยู่ในห้องน้ำด้วย
อ๋อ เหรอคะ
ใช่ค่ะ ราคาก็เลยจะสูงกว่าเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง
อ๋อหนูเปลี่ยนหนูไม่นอนอันนั้นละ
<chuckles> ตัวนี้ก็จะเริ่มต้นที่
ชอบ
สามพัน กว่าบาท
อ่าสามพันกว่าสามพันนิดๆสนใจก็
ค่ะ อืม ค่ะ
inbox เข้ามาคุยมาจองในเพจได้นะคะชื่อเพจว่า
ได้ค่ะ อ่า เกาะช้าง แกรนด์วิว รีสอร์ท ค่ะ
อ่ะ search ได้เลยนะคะเกาะช้างแกรนด์วิวรีสอร์ทนะคะห้องนี้สวยมากและ
ค่ะ
recommend ค่ะแล้วก็ปิงปองชอบอะไรมีอ่าง ชอบอาบน้ำเหมือนที่เราเสม็ดใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ ใช่
เราก็จะมีแบบที่เป็นเป็น outside เออที่มันอยู่ข้างนอกเป็นอ่าง
มีห้องที่มีอ่างเหมือนกันใช่ แต่อันนั้นเป็นโชว์ outside อันนี้ indoor หน่อย <chuckles>
อ๋อ indoor private นิดนึงมากับแฟนก็คือโรแมนติกมาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะไปค่ะเรายังเหลือกันอีกหนึ่งห้องนะคะมาห้องนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่ออีกหนึ่งห้องค่ะคุณผู้ชมไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Grand Poolside
แกนพูไซ
Sea View ด้วย ด้วยชื่อเขาเลยบอกเลยว่าตัวนี้เป็น Grand เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเราทำใหม่หมดเลย ตกแต่งใหม่ทุกอย่างคือเป็นห้องตัวอย่างที่เราจะสร้างใหม่ของที่เหลือทั้งหมดเลย
อ๋อก็คือถ้ามาอาจจะได้ห้องแบบนี้ทั้งหมดถ้าเราแบบเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างสวย่มากเขาจะเป็นโทนแบบลาเวนเดอร์ครามๆให้มันดูแบบทะเลทะเลเนาะเป็นโทนสีโลโก้
ค่ะ ใช่ ใช ใช่ค่ะ
ของแกรนด์วิวกรุ๊ปนะคะความพิเศษห้องนี้ก็คือคุณจะได้สระว่ายน้ำอยู่แบบข้างๆแล้วก็ข้างหน้าห้องนะคะเป็นสระว่ายน้ำใหญ่แล้วก็มีแบบ
ค่ะ
sea view นะเป็น sea view โอ้ยดีอ่ะห้องนี้ราคาเท่าไหร่คะ
Sea View ค่ะ ตัวนี้ก็ไม่ต่างจากห้องเมื่อกี้เท่าไรค่ะ ราคาพอ ๆ กันเลยสามพัน
สามพัน
กว่าบาท
มีแบบอ่างอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ๋อ ห้องนี้จะไม่มีอ่างค่ะ
อ๋อห้องนี้ไม่มีอ่างก็คือถ้าอยากอาบอ่างก็มีสระว่ายน้ำหน้าห้องนะคะกระโดดลงไปเลย
อ่างใหญ่เลย
<laughs> อ่างใหญ่นะคะก็คือถ้าไม่มีใครก็ชวนปองได้ชอบว่ายน้ำมากนะคะโอเคเราครบสี่ห้องแล้วแต่ยังมี
<chuckles> ค่ะ
type อื่นอีกนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู type อื่นกันต่อโอเค เออไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปพี่จูนมีชุดว่ายน้ำไหม
ค่ะ ไปเย็นนี้ตรงนู้นเลย <chuckles>
ฮะเย็นนี้นะเพราะว่าพี่จูนไปว่ายน้ำกับหนู
คุณผู้ชมคะที่เกาะช้างแกรนด์วิวรีสอร์ทมีพูลวิลล่าหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วยังมีใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ทั้งอนันต์พูลไซด์ ดีลักซ์ซีวิล จุฬาพูลไซด์ วิลล่าบีชฟรอนต์เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ จะมาเป็นครอบครัวใหญ่หรือว่าจะมาเป็นกรุ๊ปที่นี่ก็สามารถรับได้หมดเลยนะคะ เจ๋งมากๆเลย ปองว่าที่นี่เนี่ยเป็นรีสอร์ทที่เหมาะกับทุกคนจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าห้องที่เกาะช้างแกรนด์วิวรีสอร์ทมีห้องเยอะมากๆแบบนั่งแบบรีวิววันหนึ่งก็ไม่น่าจะหมดนะคะเรามีทั้งหมดกี่ห้องคะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ มี ห้าสิบ ห้องค่ะ
ห้าสิบห้องดิฉันเดินไม่ไหวนะคะคุณผู้ชมห้าสิบห้องเนี่ยแต่ว่าก็เป็นแบบ example เป็นตัวอย่างมาให้ดูอยากจะให้มาสัมผัสกันเองแล้วกันถ้าใครอยากสัมผัสความพิเศษของกลิ่นไอทะเลเบาๆแล้วก็ได้สัมผัสความเป็น
ใช่ค่ะ
private ส่วนตัวนิดๆนะคะก็
ค่ะ
มาได้เลยที่นี่ อยากให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยพี่จูนเผื่อใครสนใจนะ จะเป็น long weekend หรือว่ามาแบบวันเสาร์อาทิตย์ธรรมดาหยุดๆจากกรุงเทพมาพักผ่อนก็ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ อ่าก็ติดต่อผ่านทาง ไลน์ เฟซบุ๊ก หรือว่าจะเป็น ไอ จี ก็ได้ค่ะ รับจองผ่านช่องทางนั้นได้เลยค่ะ ก็ search ชื่อโรงแรมได้เลย เกาะช้างแกรนด์วิวรีสอร์ททุกช่องทางชื่อเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อให้นะ หรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยเกาะช้างมันไกลไปจริงๆ ในเครือแกรนด์วิวกรุ๊ปเรามีมีที่เกาะเสม็ดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เกาะเสม็ดนี่มีถึงสามรีสอร์ทนะคะเดี๋ยวฝากช่องทางให้หน่อยเผื่อใครอยากจะไปแบบเสม็ดอีกหนึ่งรอบ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเสม็ดสาม Property นะคะเสม็ด Grand View Resort อ่าอ่าวช่อ Grand View Highway Resort แล้วก็เสม็ด Tropical อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันค่ะ ทาง Facebook ได้เลยค่ะ ตามชื่อโรงแรมเลยค่ะ
อ่ะจองมาได้หรือถ้าเป็นช่วงวันหยุดยาว
ค่ะ
long weekend เยอะๆเนี่ยอย่าลืมนะคะ จองล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
จองก่อน แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์รอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงกลางคืน จะพาปิงปองไปไหนคะพี่จูน
เราจะไปที่ Sunset Bar
Sunset Bar ค่ะเป็นอะไรกิจกรรมที่ถูกใจปิงปองมากนะคะ
ใช่
แบบสาวแบบสวยๆเนาะชมตัวเองไม่ไม่แก้เลยเหรอ
<chuckles>
<laughs> ไม่แก้ให้เลยอ่ะ เอออะนี่ชมปองใช่ปะใช่ไหมเออโอเคโอเคโอเคได้ได้อยู่ด้วยกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปสนุกกันต่อที่
สวยค่ะ
Sunset Bar แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะ
ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์รอคุณผู้ชมอยู่นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้ ตอนนี้ขอ enjoy กับบรรยากาศชิลๆโรแมนติกที่เกาะช้างกันก่อน
ค่ะ
พี่จูนบอกว่าทำไมดูปิงปอง enjoy พี่จูนไม่ enjoy เลยเหรอ
<chuckles> พี่ happy ค่ะ
พี่ enjoy อยู่แล้วนะคะอ๋อ พี่ keep look อยู่พี่ทำงานนะคะ โอเค
คุณผู้ชมคะปองมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาแนะนำโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทดีๆให้แฟนๆรายการเที่ยวกันป่ะได้มาพักนะคะ ปองว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทที่ปองอยากให้คุณผู้ชมได้ลองมากันสักครั้งค่ะ เพราะนอกจากจะมีห้องพักหลากหลายรูปแบบแล้ว กิจกรรมของที่นี่ก็เยอะมากๆค่ะ ครอบครัวไหนเป็นสายกิจกรรมที่นี่มีดำน้ำเล่น ซัพ บอร์ด พายคายักใส ตกหมึกขี่ช้าง หรือจะทำอะไรที่นี่ก็จัดให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วบรรยากาศตอนเย็นก็สวยโรแมนติกแบบกินขาดไปเลยค่ะ คุณผู้ชมดูปองสิคะ สวยไหมล่ะคะ นั่งบาร์จิบค็อกเทล จริงๆชีวิตเราเนี่ยเหนื่อยจากการทำงาน การได้มาพักผ่อนเติมพลัง หาแรงบันดาลใจใหม่ๆ แค่นี้เราก็มีแรงกลับไปสู้กับงานแล้วล่ะค่ะ วันนี้ปองขอลาไปด้วยการโชว์กระบองไฟที่โรงแรมเขาจัดไว้ให้ แล้วกลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ